นะคะ ก็จะเป็นของลูกค้าที่เอามาทำสร้อยหรือว่า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราจะมีเหมือนยังไงอะพาทุกคนมาดูการทำสร้อยเงินหรือแหวนเงินอะไรต่างๆนะคะ ก็จะแบบว่าอาชีพหนุ่มหล่อในหมู่บ้านกวางนี่แหละ <laughs> พามาดูหนุ่มหล่อทำสร้อยเงินสร้อยทองเอ้ยสร้อยทองสร้อยอันคำของเฮ็ดอะ
ถ้าคำจอด ว่ามือ
อ๋อถ้าแบบว่ามันขาดมันเอามาซ่อมแบบนี้นะคะ
ซ่อม ถ้ามัน
ถ้าเป็นทองอ่ะก็สามารถมาซ่อมได้นะคะ ที่ในหมู่บ้านกวางนี้เลย แล้วอีกอย่างก็อะไรนะ สร้อยเงินอะทุกคนจะพามาดูนะคะ การทำแต่ว่าทำแบบไม่ใช้เครื่องนะคะ แต่ว่าใช้มือทำหมดๆเลยนะคะ ก็จะ แบบขั้นตอนยังไงอะไรอย่างนี้เนาะก็จะแบบว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ตามไปดู ด้วยกัน <laughs> ตามไปดูพร้อมกัน <laughs> พูดถึงไปหมดแล้ว ก็จะเป็นใครนั้นแทน พี่ชายของน้องบัวแก้วนะคะ บัวแก้วกันไหนเนี่ย
พวกเจ้ามือจอม ข้างนอกข้างไหนสอง
พี่หอมไหม อ๋อ น่าจะออกไปถ่ายคลิปนะคะ น้องบัวแก้วนะคะ แต่ตอนนี้น้องเห็นแล้วแบบ วันก่อนน้องมาเล่นในไฟ <laughs> ที่นี่เพราะว่าไฟดับใช่ไหมมาแบบว่าเล่นของพี่เขามันจะมี โซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะแบบ น้องมาเล่นนะคะ ก็จะเห็นสร้อยแบบสวยมากแบบว่าถูกตานะคะ ก็เลยชอบ ก็เลยจะมาดูนะคะทุกคนตามมาดูพร้อมกันเลยนะ ว่าพี่เขาทำยังไง แล้วทำไมไม่ใช้เครื่อง แต่ใช้มือทำแล้วจะออกมาสวยขนาดไหนเนาะ อันนี้ที่เฮ็ดสร้างเนี่ย
เฮ็ดแหวนกำไล
แหวนกำไล กำไลข้อมือกันเนาะ เฮ็ดกำเดียวก็เย้ามาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็ของเย้า
อ๋อเป็นอันตุ่งบ่วงไงมั้ยจ๊ะ
ตรงว่องสองว่องอันเกียมันมีต่อ
อ๋อ โอเคนี่ก็ทำ แบบใช้มือทำ ใช้มือทำ <laughs> ต้องใส่น้ำมันกันเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อคือแบบใส่โอ้เครื่องแบบโบราณเนาะ ใจก็ เครื่องแบบโบราณเนาะ
มันไปแก้
คือหาดูยากนะแบบเนี้ยเนาะ
เวลา
มันคือแบบเหมือนเครื่องโบราณแบบเนี้ยทุกคน แต่ ถ้าไม่มาดูตอนนี้คือแบบไม่เคยเห็นจริงๆ ต้องใช้เวลานะกว่าจะได้อ่ะ เนี่ยเริ่มแบบยาวแล้วนะคะยาวแล้วแล้วก็จะทุบทุบทุบ ต่อยต่อยต่อย <laughs> ทุบทุบทุบต่อยต่อยต่อยนะคะให้มันเส้นยาวๆนะคะ เอาเงินทำเลยเนี่ย เอาเงินแบบ แต่เดี๋ยวมีวะเงินเก่าอะ เงินเก่านะคะ เนี่ย นะคะก็จะเป็นของลูกค้าที่เอามาทำสร้อยหรือว่า กำไลข้อมืออะไรต่างๆนะคะ แหวนนะคะนี่เงินเก่าส่วนทางนี้ นี่นะคะประมาณนี้ สวยงามนี่ค่ะ ถ้า2เหรียญนี้นะคะก็ได้ประมาณ2เส้น สร้อยคอ2เส้นนะคะ นี่นะคะ ไหนขอดูสร้อยนิดนึง <laughs> ขอดูสร้อยอันเหมือนเจ้าเนี่ยสวยๆนะ
มี
ไหน อ๋อ
มันมีห้องเนี่ย
อ่ะยัง
อันนั้นเป็น
อันนี้คือใช้เครื่องทำนะคะอันนี้คือแบบทำในเมืองมานะคะ อันนี้ไม่สามารถทำแบบใช้มือทำได้ ไม่สามารถใช้มือทำได้นะเพราะว่ามันยากนิดนึงนะทุกคนดูสิ สวยมาก เอาเนี่ยแหละ <laughs> เอานี่แหละ เอากลับบ้านใส่สร้อย สวยงามนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแหวนเงินนะคะแหวนเงินที่พี่เขาทำนะคะ รูปร่างก็จะประมาณนี้เนาะ อันมีแสงเนาะอันมีแสง อันนี้ก็จะเป็นแหวนเงินอีกนะคะแต่มาใส่แสงนะคะ นี่ของผู้ชายนะคะ อันนี้ของผู้หญิงที่น้องใส่สามารถแบบทำรูปร่างอันรูปแบบแบบไหนก็ได้นะคะถ้าเรามีรูปแบบนะคะ ก็จะบอกว่าพี่เขาทำไว้เยอะแต่ว่าคนมาเอาไปเยอะแล้วเลย ก็เลยแบบว่าไม่มีนะคะตอนนี้ยังไม่ว่างทำแบบเยอะๆไว้ <laughs> อันหมากนั่นกับเขาเหรอ
อืม เขามันหนัก
ฮะทำเผาหมอกน้ำสักอะ
บอกแล้วนะเขาไว้กันเยอะ ถูกแล้ว
นี่คือลูกอะไรนะคะ
ลูกน้ำซัก
ลูกสบู่
ลูกสบู่
ลูกสบู่ <laughs> สบู่สบู่ ใจก่อนวีวุ้นสบู่อะ
อืม อืมสบู่
อ่ะลูกสบู่นะคะ นี่ ทุกคนเคยเห็นไหม ลูกสบู่ก็คือแบบไปดูแบบออกยังไง อันนี้นะคะนี่ก็จะเป็นลูกสบู่นะคะนี่ แล้วก็พี่เขาจะเอาสบู่ออกนะคะแบบนี้เลยเมื่อก่อนอันนี้นี่สั่งซื้ออันไหนเป็นที่แบบ
อืมเก็บต้น
เก็บติดไหนมะ
เก็บต้นไม้ต้นหมักน้ำซักเนี่ย
อ๋อ นี่นะคะไปเก็บแต่ว่าเราไม่เคยเห็นต้นมันหรอ
มีกันต้น ต้น
อ๋อไปเก็บมานะคะอันเนี้ยไม่ได้ไปซื้อนะอันเนี้ยออกสบู่เยอะมากเลยนะคะ
ค่อนข้างนี่
นี่ต้อง นี่ ออกมาเยอะๆแบบนี้เมื่อก่อนนี่คือแบบซักผ้าก็เอาอันนี้ซักเลยนะซักผ้าหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนไม่มีสบู่แบบ เหมือนที่เราซักผ้าเหมือนตอนนี้ไงมันจะมีแบบนี้เอง
สมัยก่อนนี่
สมัยก่อนนะสมัยก่อน สมัยก่อนนะคะ อันนี้นี่สามารถแบบ อันหนึ่งวันนี้ใจเฮ็ดใส่ข้อหลายๆอันหน่อยพี่จุ๊บนะใจเวลานานก่อน
อันไหน อันไหน
อันนั้นนะอันเงินเนี้ย
เงินเนี่ย
ถ้าเปิดมาสั่งเฮ็ดยะหนึ่งวัน
ถ้าแหวนนี่วันก็เสร็จแล้ว วันเดียว
อ๋อถ้าแหวนนี่คือแบบวันเดียวก็เสร็จนะคะถ้าสร้อยคอนี่คือแบบประมาณ2 วัน2 วันนะคะ ถ้ารีบสุดนะ2 วันแบบทำเร็วสุดแล้วนะ อันนี้จะล้างแบบสร้อย แหวน แหวนไม่ใช่ ข้อมือ นี่ก็แบบนี้เลยล้างแล้ว นะคะ
Sao cái găng tay là muốn.
นี่นะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็เป็นข้อมือที่แบบว่าเอาออกแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะอันเนี้ย นี่เป็น ข้อมือนะคะสวยงามแล้วอีกอย่างน้องมาซื้อสร้อยนะคะเนี่ยติดใจตั้งนานแล้วมาซื้อ อันนี้นะคะ ก็ประมาณ 20,000 นะคะ โอเคถ้าแบบ ใครที่สนใจนะคะแบบมีเหรียญเงินของทางนี้นะคะก็สามารถมาทำได้สนใจทำได้ทำแบบไหนก็ได้นะสวยงามมากเลยนะคะตอนแรกนี่อันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนดูเนี่ย ลูกสบู่ <laughs> สามารถเอาไปล้างตัวอาบน้ำหรือว่าซักผ้าอะไรต่างๆได้นะเนี่ย คือน้องเกิดไม่ทันน้องเกิดไม่ทันนะคะอันนี้คือแบบน้องก็เคยเห็นตอนเนี้ยแหละ <laughs> แล้วก็ มันคือแบบใช่หรอเป็นไปได้หรอเมื่อก่อนไม่มีสบู่แบบ แบบที่เขาขายเนี่ยเนาะมันมีแบบนี้นะคะเขาใช้แบบนี้อาบน้ำก็ใช้แบบนี้นะคะก็ สนใจก็ สั่งได้นะคะวันนี้ก็พาทุกคนมาดูการทำสร้อยเงินแหวนเงินแล้วก็ ข้อมือเงินนะคะแบบนี้นะคะ ก็ทางนี้เขาจะเน้นกันใส่แบบนี้สาวๆนะคะเขาจะใส่แบบนี้กันนะคะ นี่ ใครที่อยู่เชียงตุงสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็แล้วแต่เนาะใครที่สนใจก็ สั่งที่พี่เขาได้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีทุกท่านนะคะ